ผู้น้อยของไผแน่เนาะครับเนี่ย ทางนี้ ของเจ้าบ่ ห้อย โตเท่าใดแน่ล่ะครับนี่ ส่ำกันเบิดอยู่บ่ หรือจั่งใด
อันนี้ครับ อันแบบตุ้มอัน 2,500
2,500 หลักหมื่น
ครับ
เล่น้อยครับ สูงก็สิประมาณเมตร 10 ประมาณเมตร 10 เมตร 15 ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไอ้ตัวนี้มีแผลเป็นครับพี่น้อง ผู้น้อยก็สูงก็สิประมาณ 115 10 เท่าไหร่ก็ล่ะ 12
ครับ
12 อ่ะ 12,500 มองเอาบ่ครับ หรือต่อได้อยู่
ต่อได้อยู่
ต่อได้อีกอยู่เนาะ สองตัวนี้ก็แม่นอยู่บ่
ครับ ตัวละ 2,000 12,000
โอ้ ถืกลงมา 500
ครับ
ครับ สูงก็สิประมาณ 110 ครับ สองตัวนี้ สูสีครับ งัวน้อย ผู้น้อยกำลังเป็นตาเลี้ยงครับพี่น้อง ผู้ใดเกี่ยวข้าวดอออกแล้วก็มาหางัวผู้น้อยไปเล็มหญ้าครับ จักหน่อยก็พีอ่องลองแองแลงใสขึ้นแล้วพี่น้อง ถืกหญ้าอ่อน ถืกหญ้ายามหนาว <coughs> มีสี่ตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวละ 12,500 กับตัวละ 12 ยังต่อได้อยู่
ต่อได้อยู่
อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
091
091
579
579
4166
4166
ครับ
ห้อยหยังเหรอ ชื่อเขา
ห้อยอุ่น
ห้อยอุ่น
ครับ
อยู่ไสเหรอ
อยู่เซกา บึงกาฬ
เซกา เอามาแต่ไกลเนาะครับเนาะ ครับ ครับผม เอา ขอบคุณครับห้อย ครับพี่น้องครับ ผู้ใดหาผู้น้อยอยู่ เป็นตาเลี้ยงอีหลีครับ ผู้น้อย หลักหมื่นครับ หมื่นนิดๆ ยังคุยได้อีกอยู่พี่น้อง